ช่วงนี้ก็ พายเรือคายักวันนี้ ขับรถบรรทุกเรือไปที่ยักษ์ปาร์ค บางปะอิน แล้วก็พายจากยักษ์ปาร์คไป
ไปครับไป
พระราชวังบางปะอิน การพายเรือลำนี้เป็นครั้งที่สอง ก็รู้สึกว่าไม่สนุกนะครับ จริงๆเอาเข้าจริงๆพอมีเรือแล้ว เราไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่า แม่น้ำจะเป็นอย่างไรบ้าง บางทีก็ ลงไปพายตามน้ำ เอ้ยก็สนุกดีเวลาน้ำนิ่งๆ สวยดีนะ ปรากฏว่าสักพักหนึ่งอ่าว กระแสน้ำเปลี่ยน บางทีก็เจอน้ำเชี่ยว ลมแรงมาก บางควบคุมยากธรรมชาติ รู้สึกว่าไม่โอเคเลยกลับบ้านขายทิ้งดีกว่า ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็ เวลาเรานั่งลงไปบนเรือคายักแล้วเราจะเห็นมุมมอง ที่ต่ำมากครับเรียกว่าเกือบเกือบจะผิวน้ำเลย มองอะไรก็ไม่สวยเลยไม่เหมือนกับเวลาเรามองอยู่ บนฝั่งเลยนะจะสวยกว่ากันเยอะเลย อยากจะจอดตรงไหนก็จอดไม่ได้ไม่เหมือนจักรยาน บางทีเห็นตรงนู้นสวยตรงนี้สวยก็ลำบากครับกว่าจะไปจอดกว่าจะขึ้นกว่าจะลง และตลิ่งบ้านเราก็ขึ้นลงลำบากมาก หลายๆที่ก็เป็นที่เอกชน รู้สึกอึดอัดไม่ไม่ไม่สนุกเลย จบทริปนี้ก็ไม่ไม่อยากไม่อยากเล่นเรือเหล่านี้เดี๋ยวไปเล่นพวกเรือเครื่องดีกว่า และที่สำคัญที่สุดเลยไปคนเดียว ไม่สนุกต้องมีเพื่อนเล่นเนาะเล่นกิจกรรมทางน้ำ ก็อาจไว้ดูเล่นๆนะครับเป็นที่ระลึกแล้วกันครับ สำหรับช่อง YouTube ผมก็ตอนนี้ก็ทำเป็นลักษณะ vlog ส่วนตัวนะจะเน้นว่า เพราะว่าคงจะขี้เกียจหาข้อมูลหาความรู้อะไรทำเล่นๆขำๆไว้ดูตอนแก่ก็แล้วกัน ก็ดูไปเรื่อยๆดูอะไรที่มันน่าเบื่อน่าเบื่อไปเรื่อยๆ วัด ยม จุดนี้ก็เป็นสถานีรถไฟบางปะอินนะครับมองจาก บนบกนี่สวยมากเลยนะพอมองจากในน้ำแล้วก็ งั้นๆ จะจากยักษ์ปาร์คมาถึงสถานีรถไฟประมาณเจ็ดกิโลนะครับ ประมาณ ห้าหกกิโลครับไม่แน่ใจแต่ว่ารู้แต่ว่าร้อนมากแล้วก็ เหนื่อยด้วย เคยขี่จักรยานมันเราจะวิ่งเฉลี่ยประมาณสิบห้ากิโลต่อชั่วโมงนะขี่แบบสบายๆมาเจอพายเรือแบบนี้ตกอยู่ที่ สามสี่ กิโลต่อชั่วโมงรู้สึกว่าเหนื่อยมาก แล้วก็ร้อนมากครับ อยู่บนผิวน้ำก็จริงแต่ว่าร้อน สำหรับเรือลำนี้ยี่ห้อ feelfree นะครับ รุ่น Aventura สิบสองจุดห้า ฟุต น้ำหนักเรือ ยี่สิบห้า กิโลกรัมโดยประมาณยกคนเดียวบอกเลยว่า สำหรับผมนี่ หนักมากครับ ไม่สนุกเลยนะ ก็ถึงแล้วนะครับ วัดอรัญญิกาวาส ตรงนี้มีประภาคารนะ เป็นสามแยก ไม่ใช่ ไม่เรียกว่าเรียกว่าเป็นเกาะกลางอะ เวลาดูจากบนฝั่งนี้สวยงามมาก ก็รู้สึกว่าเออถ้ามีเรือพายมาคงจะสวยน่าดู พอเห็นภาพจากเรือจริงๆก็ไม่ได้สวยงามนะ แล้วก็ จะไปหยุดแวะขึ้นไปถ่ายรูปอะไรก็ไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเปลี่ยนทิศทางด้วยพายมานานแล้ว
ทิ้งขยะ
ขากลับก็ต้องพายทวนน้ำกลับ แล้วก็ร้อนมากมาย ทริปนี้ก็ จบที่วัดแล้วครับ คิดว่าคงไม่พายแล้วครับ ขี้เกียจแบกเรือขึ้นหลังคา แล้วก็เอาเรือลงน้ำลำบากมาก สำหรับ vlog ผมนะครับ คลิปต่อจากนี้ไปก็จะเป็นการถ่ายทำวิดีโอแบบส่วนตัวส่วนตัวไว้แล้วกันนะ ก็ ผิดถูกยังไงก็อย่าถือสาแล้วกันครับ ถ้าหลงเข้ามาดูไม่ก็ไม่ต้องกลับมาดูนะครับ จบง่ายๆ ถามว่าเป็นยังไงสนุกไหมบอกเลยว่าเข็ดครับ เข็ดมากๆ อยากจะตบกระบาลตัวเองจริงๆ ฝันอะไรไม่ฝัน ฝันอยากจะมีเรือ ทั้งๆที่บ้านตัวเองก็อยู่บนบกแท้ๆ กว่าจะได้พายเรือทีต้องขับรถไปเป็นร้อยๆกิโลลำบากมากมาย ถ้ามันอยู่ใกล้ๆน้ำก็โอเคนะ มีสักลำทิ้งไว้ริมคลองอะไรแบบนี้ อยากพายก็กระโดดขึ้นไปพายได้เลย แต่ถ้าอยากจะพายทีขอไปเป็นร้อยๆโลนี่บอกเลยว่าไม่คุ้ม
กรมการขนส่ง กรมเจ้าท่า
ไม่สนุกเอาซะเลย
หลักกิโลจากปากแม่น้ำหรือเปล่านี่นะร้อยสามสิบสามกิโล
ยกขึ้นยกลงก็เหนื่อยละ ตบกระบาลสักหนึ่งทีสิ
สุดๆเลย เรายอมวิ่งกลับ เราดันวิ่งไปอีก เหนื่อยสุดๆเลย